แพลนอยากแต่งงาน แจ็ค แฟนฉันเปิดใจถึงความรักครั้งนี้กับใบหม่อน กิติยาคบ ห้า เดือน ได้เจอกับพ่อแม่ของฝ่ายหญิงแล้วแพลนอยากแต่งงาน เป็นเรื่องราวดีๆของแจ็ค แฟนฉันที่วันนี้โลกสดใส เป็นสีชมพูมีสาวสวยใบหม่อน กิติยาเข้ามาดูแล จนกลายเป็นคนคลั่งรักไปแล้ว ในชั่วโมงนี้ล่าสุดแจ็ค แฟนฉัน ได้มาเปิดใจถึงความรักครั้งนี้ผ่านรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ซึ่งเจ้าตัวได้เผยเส้นทางรักครั้งนี้ว่า ใบหม่อนเป็นคนน่ารักมากเขาเป็นคนมีเสน่ห์เจอกัน เพราะคุณเบิ้ลปทุมราช เขาเล่นละครด้วยกันทางช่องแปดสนิทกันเลยมาให้รู้จักกันกับผมเจอกันครั้งแรก ผมรู้สึกว่าใช่เลยเขาสวยดีครับ ตอนนั้นเหมือนกับว่าเราก็ไม่คิดว่าจะมาชอบเราผมคุยกันมาสักพักคุยกันมาหลายเดือนแล้ว เหมือนเขาไม่รังเกียจเรา เขาจะไม่ชอบให้เราไปทำเหมือนแต่ก่อนให้เราปรับปรุงตัวให้เราโตได้แล้ว บางเรื่องเราก็โตขึ้นจริงๆ ยังมีความเป็นเด็กบางเรื่องครับ ผมจีบเขาตามสไตล์ผมเลยมีคุยให้กำลังใจเขาครับ ผู้หญิงจะมีชอบสามอย่างคือของกิน พูดดีๆกับเขาและสายมูเขาจะชอบมากๆ เป็นการแนะนำสิ่งดีๆ ให้เขาเราให้ความจริงใจกับเขาเขาจะหาคนที่ดีกว่า ผมก็ยังได้อย่างเดียวที่ผมปรับให้เขาได้คือผมไม่ไปเที่ยวเลยจริงๆ ตอนคุยกับใบหม่อนคุยกับผู้หญิงห้าคนแต่วันนี้เลิกหมดเลยผมก็ขอโทษเขาได้เคลียร์หมดแล้ว ใบหม่อนเขาเป็นคนตรงๆชอบสอนเรื่องการประหยัดเงิน อยากให้เอาปิดบ้านจะได้ไม่เป็นหนี้ เขาสอนให้เราตรงต่อเวลาพยายามจะปรับปรุงตัวในสิ่งที่ไม่ดีในตัวเรา เขาบอกว่าเขาชอบผมในเรื่องของการรักครอบครัวและขยันทำงานเราทำงานเต็มที่ ได้เจอกับพ่อแม่ของใบหม่อนแล้ว คุณพ่อคุณแม่ทำอาหาร ให้ทานอร่อยมากครับ แม่เขาก็ตกใจว่าเจอกันได้ยังไง ผมบอกกับพ่อแม่เขาว่าจะปรับปรุงตัวทำตัวให้ดีขึ้น พ่อเขาเป็นคนชิวๆเป็นคนสบายๆส่วนใบหม่อน ก็เจอแม่ผมแล้วครับ แม่ก็เป็นแนวสบายๆครับ ถ้าลูกมีความสุขแม่ก็โอเค แม่เขาบอกว่าใบหม่อนสวยดูกันดีๆอย่าทะเลาะกันชอบให้ไปทำบุญคู่กัน เรื่องแต่งงานผมคิดอยากจะแต่งเขาก็อยากแต่งเหมือนกันครับ